หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด จงเข้าใกล้พระเจ้าทำยังไงถึงจะเข้าใกล้พระองค์ได้ ก็โดยการตรวจตราหัวใจของท่านเองอย่างจริงจังเป็นการส่วนตัวพึ่งพิงพระเจ้าด้วยใจถ่อมเหมือนเด็กคนหนึ่งให้พระเยซูรับรู้ความอ่อนแอทั้งหมดที่ท่านมีและสารภาพบาปทั้งหมด จงเข้าใกล้พระองค์ด้วยการอธิษฐานภาวนาและการอ่านพระวจนะของพระองค์ สดุดีบทที่32ข้อ8เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไปเราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่ การเข้าใกล้พระเจ้าจะมีผลอย่างไร เราไม่สามารถเข้าใกล้พระเจ้าและมองดูความดีงามและความเมตตาของพระองค์ได้หากเราไม่ตระหนักถึงข้อบกพร่องของตนเองและมีใจปรารถนาที่จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น และพระองค์จะสถิตอยู่ใกล้ท่าน องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงสถิตอยู่ใกล้ผู้ที่สารภาพความผิดที่เขาได้ทำต่อพี่น้องของเขาแล้วมาหาพระเจ้าด้วยใจถ่อมและสำนึกผิด ผู้ที่ตระหนักถึงภัยอันตรายของตัวเองย่อมระวังที่จะไม่ทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัยแล้วเหินห่างไปจากพระเจ้าเพราะรู้ว่าพระองค์ไม่ทรงพอพระทัยกับพฤติกรรมของเขา เมื่อพระองค์ทรงสถิตอยู่ใกล้ท่านพระองค์ทรงยกธงชัยขึ้นต่อสู้กับศัตรูเพื่อท่าน ให้เรากล้าหาญเถิดเพราะศัตรูไม่สามารถฝ่าธงชัยผืนนี้ไปได้ ท่านไม่เห็นหรือว่าหากเราเข้าใกล้พระเจ้าเป็นการส่วนตัวแล้วผลจะเป็นอย่างไร ท่านไม่เห็นหรือว่าเราจะใกล้ชิดกันและกัน เราไม่อาจเข้าใกล้พระเจ้าและมายังไม้กางเขนเดียวกันได้โดยปราศจากการรวมหัวใจของเราเข้าด้วยกันในความเป็นหนึ่งเดียวที่สมบูรณ์ สดุดีบทที่ 50 ข้อ 15 บอกว่า และเจ้าจงทูลเราในวันทุกข์ยากลำบาก เราจะช่วยเจ้าให้พ้นและเจ้าจะถวายสง่าราศีแก่เรา ข้ารับใช้พระผู้ทรงชนทรงชนจนทุกวันนี้คนพูดอย่างไรก็ตามที่พระทรงชีวันมั่นคงข้าเห็นพระหัตถ์อันเมตตาข้ายินดำรัสพระองค์ แม้ยามข้าต้องการพระองค์ทรงอยู่ชิดไกล ทรงชน ทรงชน พระทรงชนทุกวันนี้พระตรัสกับข้าตามทางชีวีทรงช่วยให้เมื่อมีโศกา ทรงชน ทรงชน ช่วยให้ชนรอดชีวาท่านถามเหตุที่ข้ารู้ทรงชนเพราะสาธิตในใจข้า ในโลกรอบๆกายของข้าข้าเห็นความรักพระท่าน แม้ว่าใจข้าจะโศกสั่นชีวันข้ายังหวังมี ข้าทราบพระองค์ทรงนำไปผ่านภัยพายุด้วยดีวันพระจะมาด้วยราศีจวนที่จะมา ทรงชน ทรงชน พระทรงชนทุกวันนี้พระตรัสกับข้าตามทางชีวีทรงช่วยให้เมื่อมีโศกา ทรงชน ทรงชน ช่วยให้ชนรอดชีวาท่านถามเหตุที่ข้ารู้ทรงชนเพราะสาธิตในใจข้า คริสเตียนทุกคนจงร้องเพลงบรรเลงด้วยความชื่นจิตร้องฮาเลลูยาเป็นนิจแด่พระคริสต์เจ้าชีวี ผู้ตามหาพระก็มีหวังทั้งผู้ได้พบก็ดี พระองค์ทรงช่วยด้วยปราณีทั้งมีเมตตา ทรงชน ทรงชน พระทรงชนทุกวันนี้ พระตรัสกับข้าตามทางชีวีทรงช่วยให้เมื่อมีโศกา ทรงชน ทรงชน ช่วยให้ชนรอดชีวา ท่านถามเหตุที่ข้ารู้ทรงชน เพราะสถิตในใจข้า I serve a risen Savior, He's in the world today. I know that He is living, whatever man may say. I see His hand of mercy, I hear His voice of cheer. And just the time I need Him, He's always near. He lives, He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my heart. เอาล่ะครับ ให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา และช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์ โปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ ทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์ เพราะการเข้าถึงพระวจนะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ชื่นใจกับการสถิตอยู่ของพระองค์ โปรดเติมจิตใจของข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน 4 กันยายน คำสัญญาในการช่วยเหลือของพระเจ้า แต่เมื่อพวกเขามอบตัวท่านนั้น อย่ากังวลว่าจะพูดอะไรหรืออย่างไร เพราะเมื่อถึงเวลานั้น คำที่พวกท่านจะพูดนั้นพระเจ้าจะประทานแก่พวกท่าน มัทธิวบทที่ 10 ข้อ 19ผู้รับใช้ของพระคริสต์ไม่จำเป็นต้องเตรียมคำพูดไว้ล่วงหน้าเมื่อถูกนำตัวไปพิจารณาคดีเพราะความเชื่อของพวกเขา วันต่อวันพวกเขาต้องเตรียมตัวด้วยการสะสมความจริงอันล้ำค่าแห่งพระวจนะของพระเจ้าไว้ในใจ ด้วยการรับประทานคำสอนของพระคริสต์และอธิษฐานเพื่อเสริมสร้างความเชื่อ แล้วเมื่อถูกนำไปสู่การไต่สวน พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงช่วยให้พวกเขารำลึกได้ถึงความจริงที่จะส่งต่อไปยังจิตใจของผู้ที่มารับฟัง พระเจ้าจะทรงบันดาลให้เกิดความรู้ที่ได้มาจากการค้นคว้าพระคัมภีร์อย่างขยันขันแข็งสู่ความทรงจำของพวกเขาในคราวจำเป็น บัดนี้ท่านต้องเตรียมพร้อมสำหรับเวลาแห่งการทดสอบ บัดนี้ท่านต้องรู้ว่าเท้าของท่านยืนอยู่บนศิลานิรันดร์หรือไม่ ท่านต้องมีประสบการณ์ส่วนตัว และไม่พึ่งพาความรู้ของผู้อื่น เมื่อท่านถูกนำเข้าสู่การทดสอบ ท่านจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านจะไม่อยู่ตามลำพัง เมื่อไม่มีเพื่อนในโลกนี้อยู่เคียงข้าง ในเวลานั้นท่านจะตระหนักได้หรือไม่ว่าพระคริสต์ทรงเป็นผู้ค้ำจุนท่าน ท่านจะสามารถระลึกถึงพระสัญญาที่ว่า เราจะอยู่กับท่านเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคได้หรือไม่ จะมีผู้ที่ท่านมองไม่เห็นอยู่รอบตัวท่าน มุ่งจะทำลายท่าน ซาตานและสมุนของมันจะพยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้ท่านหวั่นไหว ขาดความเชื่อมั่นในพระเจ้าและความจริงของพระองค์ แต่ถ้าท่านจดจ่อไปที่พระสิริของพระองค์เพียงเท่านั้น ท่านไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะเป็นพยานถึงความจริงของพระองค์อย่างไร ชายหนุ่มหญิงสาวทั้งหลาย เธอกำลังเติบโตขึ้นสู่ความไพบูลย์แห่งความเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์หรือไม่ เพื่อว่าเมื่อวิกฤตมาถึง เธอจะไม่ออกห่างจากพระองค์ผู้เป็นกำลังของเธอ หากเราจะยืนหยัดอยู่ได้ในช่วงเวลาแห่งการทดสอบ ในช่วงเวลาที่สงบเช่นนี้ เราต้องได้รับประสบการณ์ที่สดใหม่ในเรื่องของพระเจ้า บัดนี้เราต้องเรียนรู้และเข้าใจถึงการทรงนำอันลึกซึ้งของพระวิญญาณ พระคริสต์ต้องเป็นทุกสิ่ง เป็นอัลฟาและโอเมกา เป็นที่หนึ่งและที่สุด เป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรา เอาล่ะครับ ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอทรงโปรดรับหัวใจของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์หวงแหนจนไม่สามารถให้พระองค์ได้ มันเป็นทรัพย์สินของพระองค์ ขอทรงรักษาไว้ให้บริสุทธิ์ เพราะข้าพระองค์ไม่สามารถเก็บรักษามันไว้ให้สะอาดได้ ขอทรงโปรดช่วยข้าด้วย แม้ว่าข้ายังอ่อนแอและอุปนิสัยยังไม่เหมือนพระเยซู ขอทรงขัดเกลาตัดแต่งและเลี้ยงดูให้ข้าพระองค์เติบใหญ่ให้บริสุทธิ์และขาวสะอาด เพื่อความรักของพระองค์มากมายมหาศาลจะได้ไหลผ่านจิตใจของข้าพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้าชั่วเพียงใด ยังอาจกล่าวว่า โลหิตพระคริสต์ได้ไหล เพื่อข้า พระยังร้องเชิญให้ข้ามาหา โอพระเยซูข้ามา ข้ามา แม้ว่าข้าชั่วเล็กน้อยเพียงใด ข้าไม่สามารถชำระตนได้ ถวายพระองค์ทรงชำระให้โอพระเยซูข้ามา ข้ามา ข้ามีทุกข์ยากลำบากในใจ ซ้ำมีเครื่องลวงน่วงให้สงสัยข้าต้องต่อสู้ขับไล่มันไป โอพระเยซูข้ามา ข้ามา แม้ข้าชั่วช้าพระยัง เมตตา ชำระ บาปข้าขาวดัง หิมา เพราะข้าวางใจ ในพระสัญญาโอพระเยซูข้ามา ข้ามา ดูเถิดพระทรงรักข้านักหนา ไม่คิดเรียกร้องอะไร จากข้า เพียงแต่เชื่อและติดตามพระมา โอพระเยซูข้ามา ข้ามา